เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผมใน GN Gamer นะครับและสิ่งที่เรารับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ วิธีการเข้าเว็บ exhentai นะครับผม ซึ่งสำหรับคนที่ปกติแล้วนะครับคนปกติแล้วนะครับผมเข้าเว็บนี้นะครับจะเป็นหน้าสีขาวๆนะครับผมสมัยก่อนเป็น Pandasad นะ มันเป็นรูปแพนด้าแล้วก็นั่งนั่นแหละนั่งเศร้า แต่หลังจากที่ปีที่แล้วเว็บได้ปิดตัวลงไปครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เปิดใหม่นะครับผม ก็เป็นหน้านี้สงสัยทางผู้พัฒนาจะขี้เกียจใส่หน้า Sad Panda แล้วนะครับผม หลังจากที่ เริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องมี account ของ exhentai กันก่อนนะครับผม ดูดีๆนะครับผมว่าเพราะว่าเว็บ exhentai เนี่ยจะต้องลงท้ายด้วยจุด org นะครับผม เข้ามาที่ My Home นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มี Account นะครับผมก็ Register ไปนะครับ สมัครนะครับ อย่าลืมคลิกถูกตรง I have read นะครับผม แล้วก็ Register นะครับ ตรงส่วนนี้ทุกคนก็สมัครไปนะครับผมหลังจากที่สมัครเสร็จแล้วก็ ต้องรอ 7 วันนะครับ ต้องรอ Account 7 วัน ถึงจะเข้า exhentai ได้นะครับ แต่หลังจากที่คุณสมัครแล้วคุณยังใช้ exhentai ได้เหมือนเดิมนะครับผม แต่คุณจะไม่สามารถเข้า exhentai ได้ภายใน 7 วันนะครับ แต่ณที่นี้ผมมี Account ผมแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ Account ของผมเองนะครับผม ล็อกอินไป อันนี้ก็ ล็อกอินไปนะครับผมล็อกอินไปหลายรอบนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ Log me in นะครับ ถ้าใครก็ตามที่ขึ้นหน้านี้นะครับแสดงว่า คุณเข้าถูกแล้วนะครับ ขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ account คุณสามารถเข้าใช้งานได้นะครับผม หลังจากที่ เราเข้าใช้งานเสร็จแล้ว ลืมไปเลยว่าเราจะต้องเคลียร์ cache ก่อนนะครับ ลืมเคลียร์ cache นะครับผม มาที่ตั้งค่านะครับ มาที่ล้างข้อมูลท่องเว็บ นะครับผม ตอนแรกเราจะอยู่ที่พื้นฐานนะครับ ให้กดมาที่ขั้นสูงนะครับ และตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ กดล้างข้อมูลไปเลย หลังจากที่เราล้างข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไป ล็อกอินที่ exhentai ใหม่นะครับผม เอาไปไหนแล้ว หาไม่เจอนะครับผมก็พิมพ์มาเลย ทำเหมือนเดิมเลยครับ มาที่ My Home นะครับ แล้วก็กด Login ID ของตัวเองลงไป ระหว่างที่เราเคลียร์ cache เสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเข้า exhentai นะครับ ถ้าคุณแอบเปิดหน้าไว้อยู่ แอบเปิดหน้า exhentai ค้างไว้อยู่เนี่ย ให้ปิดทิ้งแล้วก็ล้าง cache ใหม่นะครับผม นะครับผมมาตรงหน้าเดิม อันนี้ก็คือหน้าล็อกอินเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ปิดอันนี้ไปได้เลย เปิดแท็บใหม่นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็เราก็จะพบกับขุมสมบัตินะครับ ที่สามารถใช้ได้นะครับผม ก็ จริงๆเว็บมันก็ไม่ล็อกอินยากหรอก แค่ คนรู้จักการใช้เว็บให้เป็นนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ขี้เกียจรอ 7 วันนะครับผม สามารถเข้ามาที่เพจ Daily EX ได้ นะ นี่เพจนี้นะครับผม อันนี้ account จริงๆผมหลุดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันค้างหน้านี้ไว้อยู่นะครับ ก็ขอโปรโมทไว้เลย ให้ เว็บเพื่อนบ้านหน่อยนะครับผมว่า Daily EX นะครับ คุณสามารถเข้ามาที่เพจแล้วเอา account ของ Daily EX เนี่ยไปใช้ได้นะครับผม ใช้ในเข้าใน e-hentai นะ จริงๆอันนี้ก็ไม่ต้องรอ 7 วันแล้ว เพราะเขาก็สมัครกันมา 3 ปีแล้วนะครับผม หลังจากจบ จริงๆก็จบแล้วแหละ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็ see you next time ขอให้โชคดีนะครับผม